สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านทรงจั่วนะครับ จะเป็นทรงจั่วสองสเต็ปนะครับ ตัวนี้นะนะครับผมเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูฐานบ้านนะครับว่าฐานบ้านนั้นสูงเท่าไหร่นะครับผมฐานบ้านสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ เป็นหลังคาสองสเต็ปนะครับเนาะอันนี้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับดูตามรูปภาพใน สาม ดี ที่ผมนั้นพลิกไปพลิกมาให้ดูรีวิวให้ดูนะครับผมเนาะอ่าหลังคาเป็นหลังคาลอนคู่นะครับ แบบบ้านหลังนี้ชื่อว่าแบบบ้านสุขฤดีนะครับ แบบบ้านสุขฤดีนะครับ มีเนื้อที่ใช้สอยอยู่ที่ เก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้นะนะครับ แล้วก็มีหน้ากว้างนะครับ แปดจุดแปด เมตรนะครับผมแล้วก็ลึก สิบสอง เมตร ก็คือหน้ากว้าง แปด เมตร ลึกไป สิบสอง เมตรนะครับ ก็คือเสาต้นนี้นะครับ ถึงเสาต้นนี้ แปด เมตร แล้วก็เสาต้นนี้ด้านหน้านะครับ จนถึงด้านหลังนั้น สิบสอง เมตรนะครับผมเนาะ ตรงนี้นะนะครับผมเนาะ เป็นหลังคาทรงจั่วสองสเต็ปนะครับ เสนอราคาแบบบ้านนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเนาะ นี่ผมพาดูนะครับ ด้านซ้าย ด้านหน้า ด้านขวา ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนด้านตรงนี้นะครับ เป็นช่องระบายอากาศนะครับ คู่หลังแล้วก็คู่หน้านะครับ คู่หน้านั้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมหมุนมาให้ดูนะครับ อันนี้คือคู่หน้านะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับ บ้านหลังนี้ เก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ หน้าบ้านกว้าง แปด เมตรนะครับ ลึก สิบสอง เมตรนะครับ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่งโถง หนึ่งครัว แล้วก็ หนึ่ง ระเบียงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบแปลนที่อยู่ด้านในนะครับว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ แบบแปลนด้านในเนาะ เดี๋ยวผมปิดหลังคาลงให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้ชมกันนะครับ จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะ อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแบบแปลนนะครับผม ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือต้องการให้เขียนแบบบ้านใหม่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ ตรงนี้นะ อ่ะ ขนาดของระเบียงนะครับ ระเบียงจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เมตร คูณ สี่ เมตรนะครับ ก็คือเสาต้นนี้ถึงผนังตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสามห้า เมตร แล้วก็เสาต้นนี้นะครับ ถึงเสาต้นนี้นะครับ สี่ เมตรนะครับผมเนาะ เดินเข้ามานะครับ ก็เปิดประตูกระจกอลูมิเนียมเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเจอกับห้องโถงนะครับ ห้องเถิง ห้องโถง ห้องโถงนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ลึกเข้าไปนะครับ ห้าจุดหกห้า เมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้นะครับ ถึงผนังฝั่งนี้ สี่ เมตร แล้วก็ผนังฝั่งนี้นะครับ ถึงผนังฝั่งนี้ ห้าจุดหกห้า เมตรนะครับเนาะ อ่า ภายในห้องโถงค่อยๆเรียบเรียงดูนะครับผมเนาะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ อันนี้ประตูห้องนอนหนึ่ง นี่ประตูห้องนอนสองอันนี้เป็นประตูห้อง จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องพระได้นะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์น่าจะเป็นห้องพระนะครับผมเนาะที่เขียนไว้นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการเป็นห้องอะไรก็เป็นได้นะหรือจะเป็นห้องนอนขนาดเล็กก็เป็นได้นะครับตรงนี้เนาะหรือเป็นห้องพระเพราะว่าห้องพระส่วนมากแล้วจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับผมเนาะอ่า สำหรับห้องพระนะครับเดินเข้ามานะครับเปิดประตูเข้ามานะครับ ในห้องพระนะครับจะมีหน้าต่างสามบานสองด้านนะครับ หนึ่ง สอง สามแล้วก็ด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับขนาดของห้องนี้นะครับของห้องพระเนาะจะอยู่ที่ขนาดความกว้างสี่เมตรนะครับลึกสองเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสี่เมตรนะครับห้องนี้ สองจุดห้า คูณสี่เมตรนะครับเนาะอ่ะ ไปที่ห้องนอนหนึ่งนะครับอ่ะการวางทีวีนะครับวางตรงนี้นะครับผนังฝั่งนี้หรือผนังฝั่งนี้ได้นะครับอันนี้แล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี นะครับว่าอยากจะจัดวางอยู่ตรงไหนสามารถวางได้ทั้งสองด้านนะครับอ่ะ เข้ามาด้านในห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสี่เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ สามเมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรนะครับอันนี้คือประตูอะไรเป็นประตูของห้องน้ำที่ หนึ่งนะครับผมห้องนอนที่หนึ่งเนาะนะครับผมตรงนี้นะเปิดเข้ามานะครับจะเจอกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่หนึ่งจะสามารถเข้าได้สองทางนะครับระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะครับส่วนห้องนอนที่สองยังไม่ทันพาเข้าไปดูเนาะก็ห้องน้ำนะเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับ อ่าอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็ฝักบัวอาบน้ำนะครับเนาะขนาดของห้องห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่สามเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะ พี พี เอฟ ซี นะครับผมอ่ะมาดูห้องนอนที่สองนะครับนี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณ สี่เมตรนะครับห้องนอนหนึ่งและห้องนอนสองมีขนาดเท่ากันนะครับเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะว่ามันใช่ไหมนะครับผมอ่าห้องนอนหนึ่งกับสองนั้นเท่ากันนะครับสี่เมตรคูณสามเมตรหรือสามเมตรคูณสี่เมตรเหมือนกันนะครับผมอ่าผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้นสี่เมตรแล้วก็มีประตูเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องนอนหนึ่งและห้องนอนสองบ้านหลังนี้นะครับแบบบ้านสุขฤดีนะครับจะเข้าห้องน้ำที่ใช้รวมกันระหว่างห้องนอนหนึ่งและห้องนอนสองนะครับก็จะมีการล็อกประตูทั้งสองด้านนะครับเวลาเราเข้า คนเข้าจากห้องนอนสองนะครับเข้ามาก็ต้องปิดประตูบานนี้ไว้นะครับผมแต่เวลาออกก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเปิดไว้นะครับไม่งั้นประตูคนเข้าห้องนอนหนึ่งจะเข้าห้องน้ำของตัวเองไม่ได้เช่นกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็ ก็เรียกว่าการปรับพฤติกรรมการใช้นิดนึงนะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับก็วางตู้วางโต๊ะวางที่เก็บของวางอะไรต่างๆได้แล้วแต่ พี พี เอฟ ซี ที่ต้องการนะครับแบบแปลนแบบแบบบ้านสุขฤดีนะครับผมอ่ะ มาดูห้องน้ำรวมนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำที่สองนะครับจะมีขนาดอยู่ที่นะครับสามเมตรคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเนาะอันนี้นะ สามเมตรคูณ เดี๋ยวนะครับ สองจุดเก้าห้า คูณ สอง เมตรนะครับเดี๋ยววัดให้ดูเนาะ ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับอ่าสองเมตรคูณ สองจุดเก้าห้า นะครับเดินเข้ามานะครับประตูเนาะประตูทางเข้าห้องน้ำเดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับ อ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็ฝักบัวนะครับผมห้องน้ำที่สองอันนี้เป็นห้องน้ำรวมจะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ขึ้นมาจากห้องนอนหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เหมือนเดิมนะครับมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับห้องน้ำมีทั้งสองทั้งสองห้องนะครับห้องนอนห้องน้ำหนึ่งและห้องน้ำที่สองมีทั้งสองห้องนะครับส่วนเดินออกมานะครับมาเจอกับห้องครัวนะครับห้องครัวนี้จะเป็นบาร์ซิงครัวนะครับที่เป็นรูปตัว L แล้วก็มี กระเบื้องกันเปื้อนนะครับมีหน้าต่างสองด้านนะครับในบริเวณตรงนี้เนาะ จะมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นั้นสามเมตรนะครับส่วนในบริเวณตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับตรงนี้นะ สองเมตรนะครับสองเมตรคูณสี่เมตรนะครับตรงนี้จะสามารถวาง เครื่องซักผ้านะครับราวแขวนผ้านะครับอะไรต่างๆที่พี่ๆ เอฟ ซี อยากจะวางไว้หรือตู้กับข้าวนะครับตรงนี้นะสามารถวางได้นะครับตรงนี้ก็จะมีหน้าหน้าต่างทั้งหมดสองด้านแล้วก็สองบานนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองแล้วก็ด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับตรงนี้จะเป็นประตูออกหลังบ้านนะครับก็จะมีบันไดนะครับผมตรงนี้เนาะนี่คือประประตูหลังบ้านนะนะครับผมเนาะอ่าอันนี้คือแบบแปลนบ้านทั้งหมดของแบบบ้านสุขฤดีนะครับแบบบ้านสุขฤดีจำไว้นะครับผมอันนี้หน้าบ้านกว้างแปดเมตรลึกสิบสองเมตรนะครับเก้าสิบหกตารางเมตรนะครับไม่รวมบันไดนะนะครับผมเนาะสองห้องนอน หนึ่งห้องพระนะครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็หนึ่งระเบียงนะครับเป็นหลังคาทรงจั่วสองสเต็ปนะครับผมฐานบ้านสูงแปดสิบเซนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูโครงหลังคานะครับแบบบ้านหลังนี้ใช้กระเบื้องลอนคู่นะครับหรือจะใช้เป็นเมทัลชีทได้นะครับผมเพราะว่า กระเบื้องกับเมทัลชีตเมทัลชีตนั้นเบากว่าสามารถใช้ได้นะครับผมแต่ในแบบบ้านจะเขียนเป็นลอนคู่นะครับ พี เอฟ ซี เนาะอ่ะอันนี้เป็นโครงหลังคานะครับการถักโครงหลังคาก็ถักตามนี้เลยนะครับผมเนาะแบบบ้านสุขฤดีนะแปรอาเสจันทันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ปิดให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูทีละตัวทีละตัวนะครับว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมปิดลงให้หมดนะครับผมอ่ะมาดูที่อาเสนะครับอาเสนี่คืออาเสการติดตั้งอาเสคือติดตั้งแบบนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะฮะอ่านี่คืออาเสนะครับจากอาเสนะครับมา ดั้งนะครับนี่คือการติดตั้งดั้งจากติดตั้งดั้งก็จะมาอกไก่มันจะมาพร้อมๆกันนะครับพี่ๆเนาะแต่นี่คือผมจะแยกให้ดูว่าอะไรคืออะไรนะครับผมอ่าอันนี้คือดั้งแล้วก็อกไก่ นะครับขึ้นมาจากนั้นนะครับเรามาติดตั้งจันทันนะครับจันทันคือตัวนี้นะครับอันนี้คือจันทันจากจันทันเราก็มาติดตั้งแปรหลังคานะครับตรงนี้นะนี่คือแปรหลังคาจากแปรหลังคาเราก็ติดตั้งเชิงชายงานอาจจะสลับกันนะครับสลับซ้ายสลับขวาแต่ในงานการทำนะครับก็คือติดตั้งแบบนี้เลยนะครับจากติดตั้งจันทันมานะครับก็ติดไม้ฝาเชอร่ามุงหลังคากระเบื้องนะครับติดตั้งครอบสันนะครับอ่า นี่คือก็ครบนะครับผมเนาะก็แบบบ้านสุขฤดีนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการแล้วก็ติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมรับสายเองนะครับ วัน นับจากนี้ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาผมนะครับที่มารีวิวให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะครับแต่ก่อนจะเห็นแค่เสียงนะครับแต่คราวนี้ก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี นั้นก็จะได้รู้ว่าอ่าใครนี่คือเสียงใครแล้วก็ จะได้ ชมรับชมไปพร้อมๆกันแล้วก็ได้ผมเห็นหน้าผมในลักษณะท่าทางอะไรต่างๆนะครับเนาะก็ถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็ยังมีการตื่นเต้นอยู่ในกล้องอยู่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี นั้นนะจะได้มั่นใจในตัวเราแล้วก็ติดตามผลงานเราเรื่อยมานะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณจริงต้องขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ดูคลิปผมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ให้การสนับสนุนเราเรื่อยมานะครับทั้ง คอมเมนต์นะครับให้คำชมแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี นะครับอันนี้ทางผมนะครับก็ดีใจมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ